อ๋อลมมาเลย อุ้ย ใหญ่ซะด้วย จะกัดไหม เรียบร้อยไหม โอ้โห ไม่กล้าแบบวัดแรงเลยนะครับโอ้โหเขาหลุดไปหลายตัวแล้วนะโอ้โหตัวนี้เต็มคอแล้วครับ โอ้โหวันนี้ไซส์ใหญ่ๆไม่ได้เลยนะครับเก็บได้แต่ไซส์เล็กๆนะครับผลงานก็เป็น เอ่อ หยดยางแก้คันนะครับสีดำนะครับตัวนี้เนื้อยางเหนียวนะครับใบปิ้นสองใบนะครับเอ่อเคาะกันนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะดีนะครับเราปลาออกมากัดได้แบบไม่ระแวงเลยนะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำกระแสนะครับ เอ่ออำเภอ บ่อทองนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับก็เป็นครั้งที่สองที่ผมมานะครับก็ ครั้งแรกก็ยังจับทิศทางไม่ถูกนะครั้งที่สองก็เริ่มมีแต้มนะครับยังไงก็ฝากผลงานนะครับเอ่อกบยางแก้คันนะครับไว้ด้วยนะครับสุดยอดครับ